วันพระใหญ่ห้ามพลาด ก่อนใส่บาตรอธิษฐานคำนี้ เทวดาต่างร่วมอนุโมทนาสาธุการ กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน ท่านผู้ฟังคะ ไม่แปลกที่พุทธศาสนิกชน นิยมไปทำบุญวันพระใหญ่ ยิ่งในเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ เรามีวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาถึง2วันคือ วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา และที่สำคัญคือเป็นวันหยุดยาวที่หลายๆท่านได้มีโอกาสได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว กิจกรรมใดเล่าจะเทียบเท่าและสุขใจ เท่ากับการชวนกันเข้าวัดทำบุญใช่ไหมคะ หลายๆท่านมีโอกาสสะดวก ก็ไปจำศีลลงอุโบสถ สวดมนต์ภาวนาที่วัด ก็ถือว่าเป็นบุญขั้นสูง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ แต่อีกหลายๆท่านก็ยังมีครอบครัว มีลูกเล็กเด็กแดง หรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังต้องดูแล อาจไม่สะดวกไปอยู่วัดจำศีล ก็เลือกที่จะทำบุญที่สะดวกกับชีวิตประจำวันของเรา นั่นคือทานนามัย และแน่นอนการทานนามัยในวันพระใหญ่แบบนี้ หลายๆท่านก็ไม่พลาดกิจกรรมตักบาตรหรือใส่บาตร คลิปนี้บัวบูชามีคำอธิษฐานตักบาตรหรือใส่บาตรที่สั้นๆ ง่ายๆแต่ได้บุญเยอะ บุคคลท่านนี้ได้อธิษฐานคำนี้ก่อนใส่บาตร เทวดาต่างร่วมอนุโมทนาสาธุการ และท่านก็กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ชาวพุทธเราเชื่อในเรื่องของการทำบุญ การทำบุญใส่บาตรจัดเป็นการทำบุญข้อทานนามัย ชาวพุทธควรทำบุญใส่บาตรเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นการสร้างบุญวาสนาบารมี อันเป็นบุพเพกตปุญญตา หรือบุญที่ทำไว้ในการก่อนสำหรับตนต่อไป ยิ่งใส่บาตรในวันพระใหญ่หรือวันขึ้น15ค่ำ ที่ระบุไว้ในพระไตรปิฎกว่า ท้าวจตุมหาราชิกา ลงมาตรวจคนทำบุญด้วยตัวของท่านเอง บุพเพกตปุญญาตาที่ได้จากการใส่บาตรนั้น ก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ โดยในการใส่บาตรนั้นก็จะมีขั้นตอนและคาถาที่เราภาวนาหลักๆคือ ก่อนใส่บาตรเราอธิษฐานจิต ถือขันข้าวด้วยมือทั้งสองข้าง นั่งกระยงยกขันข้าวขึ้นเสมอหน้าผาก กล่าวคำอธิษฐานว่า สุทินนังวัตเมธานัง อาสวัคยาวหังโหตุ ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นกิเลสเถิด หรือจะกล่าวเป็นภาษาไทยง่ายๆ คือ ข้าวขาวเหมือนดอกบัว ยกขึ้นทูลหัวตั้งจิตจำนง ตักบาตรพระสงฆ์ ขอให้ทันพระศรีอาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้บรรลุนิพพาน ในอนาคตการเทิน และหลังใส่บาตรแล้ว เรายกมือไหว้พระสงฆ์ พร้อมกับอธิษฐานว่า นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของศาสดา หลังจากนั้นควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ด้วยการกรวดน้ำและกล่าวว่า อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้า ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด พระคาถาเหล่านี้คือคาถาหลักๆที่เราชาวพุทธนิยมใช้ในการใส่บาตรทำบุญค่ะ หากใครสวดได้สวดคล่องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าใครสวดไม่คล่อง ลองมาฟังเรื่องนี้แล้วนำไปปรับใช้กันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คำอธิษฐานนี้เป็นคำอธิษฐานที่สั้น พูดไม่ยากเพราะเป็นภาษาไทย และเห็นผลมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลค่ะ เรื่องราวก็คือ ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้อุบัติขึ้นมา ชายผู้หนึ่งเกิดที่เมืองพาราณสี อยู่ในเรือนของตระกูลยาจกลำบากยากเย็นเข็ญใจ ชายผู้นี้นั้นมีชื่อว่าอันนภาระ เป็นคนหาบหญ้า อาศัยอยู่ภายในบ้านของมหาเศรษฐี ผู้มีนามว่าสุมณเศรษฐี ท่านสุมณเศรษฐีเป็นเศรษฐีใจดี ผู้ซึ่งให้มหาทานที่ประตูบ้านของท่าน แก่คนกำพร้า คนเดินทาง วณิพก และยาจกในทุกๆวัน วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งมีพระนามว่า อุปริฏฐะเข้านิโรธสมาบัติที่ภูเขาคันธมาศ หลังจากออกสมาบัตินั้นแล้ว พิจารณาว่า วันนี้ควรจะทำการอนุเคราะห์ใคร ธรรมดาแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมเป็นผู้อนุเคราะห์คนที่มีความลำบากเข็ญใจ ท่านจึงคิดว่า วันนี้เราควรทำการอนุเคราะห์นายอนภาระ โดยท่านได้ทราบว่า นายอนภาระจะออกจากป่า กลับมายังบ้านของตน ท่านจึงเหาะจากภูเขาคันธมาศมายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของนายอนภาระนั่นเอง พอนายอนภาระเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงถือบาตรเปล่า จึงได้นิมนต์ว่าโปรดรออยู่ที่นี่ก่อนเถิดขอรับ แล้วรีบไปถามภรรยาว่า อาหารที่ท่านเตรียมไว้ให้สำหรับเรามีหรือไม่ ภรรยาได้ตอบว่ามี เขาจึงไปรับบาตรจากพระปัจเจกพุทธเจ้ามา แล้วกล่าวว่า ด้วยเหตุที่เรา ไม่ได้ทำกรรมที่ดีไว้ในชาติปางก่อน เราจึงต้องเป็นลูกจ้างเขาอยู่เช่นนี้ ครั้นเมื่อเราปรารถนาจะทำบุญ แต่ก็ขาดของที่จะทำบุญ ครั้นเมื่อมีของที่จะทำบุญ ก็หาพระผู้สมควรรับไทยธรรมนั้นไม่ได้ มาวันนี้เราพบกับพระอุปริฏฐปัจเจกพุทธเจ้าเข้าพอดี และของที่จะทำบุญนั้นก็มีอยู่ ท่านจงใส่อาหารที่เป็นส่วนของฉันลงในบาตรนี้เถิด หญิงผู้เป็นภรรยาก็คิดว่า เมื่อใดที่สามีของเรา ให้อาหารซึ่งเป็นส่วนของเขา เมื่อนั้นตัวเราก็ควรมีส่วนในทานนี้เช่นกัน คิดได้ดังนั้นแล้ว จึงวางอาหารที่เป็นส่วนของตนลงในบาตรถวายแก่พระอุปริตปัจเจกพุทธเจ้าด้วย นายอนาภาระนำบาตรอันบรรจุภัตตาหารมาถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่า ขอให้พวกข้าพเจ้าพ้นจากความอยู่ยากลำบากเช่นนี้เถิด ขอข้าพเจ้าจงอย่าได้สดับคำว่าไม่มี พระปัจเจกพุทธเจ้าอนุโมทนาว่าจงสำเร็จอย่างนั้นเถิด เขาจึงปูลาดผ้าห่มของตนเอง แล้วนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเพื่อทรงฉันภัตตาหาร พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงนั่งณอาสนะนั้นแล้วทรงพิจารณาอาหารปฏิกูลสัญญา แล้วจึงทรงฉัน เมื่อฉันเสร็จแล้ว นายอนาภาระจึงถวายน้ำสำหรับล้างบาตร ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงกระทำอนุโมทนาว่า สิ่งที่ท่านต้องการแล้ว ปรารถนาแล้วจงสำเร็จทันที เหล่าเทพเทวดาที่สิงอยู่ในฉัตรของสุมนเศรษฐีเห็นดังนั้น จึงพร้อมกันกล่าวสาธุการขึ้น3 ครั้ง สุมนเศรษฐีได้ยินเทพยดาประจำฉัตรกล่าวอนุโมทนา จึงคิดว่าเราให้ทานตลอดเวลามาตั้งเท่าไหร่ ก็ยังไม่อาจทำให้เทวดาให้สาธุการ นายอนภาระที่อาศัยเราอยู่นี้ ถวายบิณฑบาตเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก็ทำให้เทวดาให้สาธุการได้ เนื่องเพราะเขาได้ทำบุญกับบุคคลผู้ที่สมควรเป็นปฏิคาหก เราพึงให้ทรัพย์แก่นายอนภาระนั้น แล้วทำให้บุญนั้นเป็นของของเราจึงจะดี คิดดังนั้นแล้ว สุมนเศรษฐีจึงได้เรียกนายอนภาระมา แล้วถามว่า วันนี้เจ้าให้ทานอะไรแก่ใครหรือ นายอนภาระตอบว่า ข้าพเจ้าถวายภัตตาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าอุปริฏฐะ เศรษฐีกล่าวว่าเจ้าจงรับกหาปณะไป แล้วให้บุญนั้นแก่เราเถอะ นายอนภาระตอบว่าให้ไม่ได้หรอกนายท่าน เศรษฐีเพิ่มทรัพย์ขึ้นจนถึง1,000 กหาปณะ นายอนภาระก็ยังกล่าวว่า แม้ถึง1,000 กหาปณะก็ยังให้ไม่ได้ เศรษฐีกล่าวอ้อนวอน ขอให้ส่วนบุญแก่ฉันเถอะ นายอนภาระกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าส่วนบุญนั้นควรให้หรือไม่ควรให้ แต่ข้าพเจ้าจะถามพระปัจเจกพุทธเจ้าดู ถ้าควรให้ก็จะให้ ถ้าไม่ควรให้ก็จะไม่ให้ แล้วนายอนภาระจึงเดินไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า สุมณเศรษฐีให้ทรัพย์แก่ข้าพเจ้า1,000 แล้วขอส่วนบุญในบิณฑบาตที่ถวายแก่ท่าน ข้าพเจ้าควรจะให้หรือไม่ให้ พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าเราจะเปรียบให้ท่านฟัง ในบ้านตำบลนี้มี100 เรือน เราจุดประทีปไว้ในเรือนหลังหนึ่งเท่านั้น เรือนอื่นๆเอาตะเกียงของตนมาขอต่อไฟถือไป แสงของประทีปดวงเดิมยังมีอยู่หรือไม่ นายอนภาระกล่าวว่า แสงประทีปก็จะสว่างขึ้นไปอีก พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อท่านให้ส่วนบุญแก่คนอื่น 1,000 คน หรือแสนคนก็ตาม ให้แก่คนเท่าใด บุญก็เพิ่มขึ้นแก่ตนเท่านั้น ดังนี้ นายอนภาระกราบพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วกลับไปยังสำนักของสุมณเศรษฐีกล่าวว่า ขอท่านจงรับส่วนบุญในบิณฑบาตทานเถิด เศรษฐีกล่าวว่า เชิญท่านรับทรัพย์พันกหาปณะไปเถิด นายอนาภาระกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ขายบิณฑบาตทาน แต่ข้าพเจ้าให้ส่วนบุญแก่ท่านด้วยศรัทธา เศรษฐีจึงได้กล่าวว่า ท่านให้ส่วนบุญแก่เราด้วยความศรัทธา แต่เราบูชาคุณของท่าน ฉันให้พันกหาปณะนี้จงรับไปเถิด นายอนาภาระจึงถือเอาทรัพย์พันกหาปณะไป เศรษฐีกล่าวว่า ตั้งแต่นี้ไป ท่านไม่ต้องทำงานให้เหน็ดเหนื่อย ท่านจงปลูกเรือนอยู่ใกล้ถนนเถิด ถ้าท่านต้องการสิ่งใดฉันจะมอบสิ่งนั้นให้ ท่านจงมานำเอาไปเถอะ ปกติแล้วบิณฑบาตที่บุคคลใดถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ออกมาจากนิโรธสมาบัติ บุคคลนั้นย่อมได้รับผลบุญในวันนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นสุมนเศรษฐีในครั้งก่อนที่ไปเฝ้าพระราชา ก็ไม่เคยชวนนายอนาภาระไปด้วย แต่ในวันนั้นได้ชวนนายอนาภาระไปด้วย ในวันนั้นพระราชาไม่มองดูเศรษฐีเลย ทรงมองแต่นายอนาภาระเท่านั้น เศรษฐีจึงทูลถามว่า เหตุไฉนพระองค์ จึงทรงมองดูแต่บุรุษผู้นี้ พระราชาตรัสว่าเรามองดูเขา เพราะไม่เคยเห็นเขามาเข้าเฝ้าในวันอื่นๆ เขามีชื่อว่าอะไร เศรษฐีทูลว่าชื่อนายอนาภาระ แล้วเศรษฐีก็ได้เล่าเรื่องที่เขาไม่บริโภคอาหารของตน แต่ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอุปริฏฐะ แล้วเขาก็ได้แบ่งส่วนบุญให้ เขาได้ทรัพย์พันกหาปณะจากตนเพื่อบูชาบุญนั้น พระราชาตรัสว่าเขาก็ควรจะได้จากเราบ้าง เราเองก็ควรทำการบูชาบุญนั้น แล้วจึงพระราชทานทรัพย์พันกหาปณะให้นายอนาภาระ แล้วตรัสสั่งให้พนักงานสำรวจดู บริเวณที่จะปลูกเรือน ที่นายอนาภาระจะอยู่ เมื่อพนักงานกำลังจัดแจงแผ้วถางที่สำหรับเรือนนั้น ก็ได้พบขุมทรัพย์ชื่อปิงคละในที่นั้นตั้งเรียงกัน จึงมากราบทูลพระราชา พระราชาสั่งให้ไปขุดขึ้นมา เมื่อพนักงานเหล่านั้นกำลังจะขุดทอง ขุมทรัพย์ก็กลับจมลงไป พนักงานเหล่านั้นได้กราบทูลพระราชาอีก พระราชาตรัสว่าทรัพย์นั้นเป็นของนายอนาภาระ จงไปขุดเพื่อนายอนาภาระ พนักงานก็ไปขุดตามคำสั่ง ขุมทรัพย์ก็ผุดขึ้นมา พนักงานเหล่านั้นขนทรัพย์มากองไว้ในพระราชวัง พระราชาประชุมอำมาตย์ทั้งหลายแล้วตรัสถามว่า ในเมืองนี้ใครมีทรัพย์มีถึงเท่านี้บ้าง อำมาตย์ทูลว่าไม่มีใครมี พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นนายอนาภาระนี้จงชื่อว่าธนเศรษฐีในพระนครนี้ เขาได้ฉัตรประจำตำแหน่งเศรษฐีในวันนั้น และภพสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพระอนุรุทธเถระสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้รับการแต่งตั้งเป็นเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศในทางผู้มีทิพยจักษุหรือตาทิพย์นั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะคำอธิษฐานว่าขอให้พวกข้าพเจ้าพ้นจากความอยู่ยากลำบากเช่นนี้เถิด ขอข้าพเจ้าจงอย่าได้สดับคำว่าไม่มี เป็นคำอธิษฐานที่มีจิตใจตั้งมั่นแน่วแน่ของนายอนาภาระ เหตุเพราะความลำบากยากจน หรือความไม่มีของเขาเอง เมื่อเขาได้มีโอกาสทำบุญ จึงขอให้เขามีในสิ่งที่เขาไม่มีเช่น มีบ้าน มีทรัพย์ มีความสะดวกสบาย มีความสุข และด้วยบุญเก่าที่เขามี ยังผลให้พระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าอุปริฏฐะ พิจารณาอนุเคราะห์ผู้มีบุญ แต่ต้องมาชดใช้วิบากกรรมที่ทำให้ลำบาก และการถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ทำให้ผลบุญนั้นบันดาลอย่างรวดเร็ว สมความมุ่งมา่ปรารถนานั่นเองค่ะ หลายๆท่านอาจจะอยากถามว่า แล้วเราจะหาพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ที่ไหน ในความคิดเห็นของบัวบูชานั้น การที่นายอนาภาระจะมีโอกาสได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็เพราะตัวของเขาเองมีบุญเก่า จึงยังผลให้พระปัจเจกพุทธเจ้านามว่า อุปริฏฐะ พิจารณาอนุเคราะห์ผู้ที่มีบุญ แต่ต้องมาชดใช้วิบากกรรมที่ทำให้ลำบาก ดังนั้นตัวเราเอง อย่าเพิ่งไปถามหาพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยค่ะ หันมาพิจารณาตัวเองว่า ตัวเราเองมีบุญมากพอหรือยัง หากมีพระปัจเจกพุทธเจ้าในโลกใบนี้ ในเวลานี้ เราคือบุคคลที่สมควร ที่พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านสงเคราะห์หรือไม่ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน ขอให้พวกท่านพ้นจากความอยู่ยากลำบาก ขอพวกท่านจงอย่าได้สดับคำว่าไม่มีเทิน สาธุ